มีคำถามที่เสียงดังขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าตลอดเวลา 4 เดือนของรัฐบาล MOA ชุดนี้จะมีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า ความเห็นของผมคือต้องยื่นไม่ยื่นไม่ได้ เพราะตลอดเวลาเดือนเศษๆที่ผ่านมาของการบริหารประเทศ รัฐบาลชุดนี้ทำหลายเรื่องไม่ชอบมาพากลเสี่ยงจะเกิดความเสียหายและไม่สามารถไว้วางใจให้ทำหน้าที่ได้อีกต่อไปในจำนวนหลายเรื่องที่พูดถึงมีบางเรื่องเป็นหมากล็อกที่ฝ่ายค้านต้องยื่นอภิปรายไม่ใช่แค่หมายถึงตรวจสอบรัฐบาลนะครับแต่หมายถึงปกป้องผลประโยชน์ของประเทศไทยเรื่องที่ผมพูดถึงก็คือกรณีนายกอนุทินไปพูดยอมรับว่ามันมีพื้นที่ที่คนไทยรุกล้ำดินแดนของประเทศกัมพูชา
ส่วนของเขาที่ล้ำมาก็มี แต่เขาอยากจะต้องบอกให้เข้าใจว่าส่วนที่เราไปล้ำที่เขาก็มี
นี่คือนายกรัฐมนตรีคนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์ประเทศไทยที่พูดชัดๆออกไปแบบนี้ผลของมันก็คือคำพูดนี้ถูกบันทึกไว้ในเวทีสื่อมวลชนระดับโลกแล้วก็แน่นอนอยู่ในมือของประเทศเพื่อนบ้านซึ่งกำลังมีข้อพิพาทกับเราอยู่และแน่นอนว่าประเทศเพื่อนบ้านซึ่งกำลังมีข้อพิพาทกับเราก็ต้องเก็บเรื่องนี้เอาไว้ในมือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต้องย้อนไปดูในประวัติศาสตร์ ปี 2472 สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จเยือนปราสาทเขาพระวิหารขณะนั้นฝรั่งเศสเป็นเจ้าอาณานิคมกัมพูชากรมพระยาดำรงราชานุภาพขออนุญาตต่อเจ้าหน้าที่อาณานิคมของฝรั่งเศสเมื่อไปถึงปราสาทพระวิหารมีการถ่ายภาพร่วมกันโดยมีธงชาติของประเทศฝรั่งเศสปรากฏอยู่ด้วยเหตุการณ์ผ่านล่วงมาจนถึงปี 2502 มีกรณีพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาเรื่องปราสาทพระวิหารต่อสู้กันในศาลโลกกัมพูชาใช้ภาพถ่ายและเหตุการณ์นั้นอ้างเป็นหลักฐานในชั้นศาลจนที่สุดศาลโลกพิพากษาเมื่อปี 2505 ชี้ว่าปราสาทเขาพระวิหารเป็นของประเทศกัมพูชา กลับมาดูสถานการณ์ปัจจุบัน คำที่นายกอนุทินพูดเอาไว้วันนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ใครจะยืนยันได้ว่าอีก3ปี5ปี10ปี20ปีหรือ30ปีข้างหน้าหากมีเหตุพิพาทกันขึ้นมาอีกกัมพูชาชี้ว่าผืนดินตรงใดก็ตามที่คนไทยครอบครองอาศัยอยู่นั่นคือผืนดินที่เราไปลุกล้ำเขตแดนประเทศเขาแล้วเอาคำพูดของนายกอนุทินเป็นหลักฐานสุ่มเสี่ยงนะครับที่ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยแล้วกลายเป็นความเจ็บปวดอีกคำรบของคนไทยถ้าจะอ้างว่า ประเทศไทยไม่ยอมรับขอบเขตอำนาจศาลโลกไม่มีทางที่จะมีข้อพิพาทระหว่างสองประเทศกลับขึ้นไปในศาลโลกได้อีกก็ต้องตอบว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับเราไม่รู้ว่าในอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างดังนั้นมันจึงเป็นหมากล็อกอย่างที่ผมพูดว่าฝ่ายค้านต้องยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอนุทินในเรื่องนี้ถ้าไม่มีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจจะกลายเป็นสำทับน้ำหนักของหลักฐานให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาเอาไปอ้างว่าตั้งแต่นายกอนุทินพูดยอมรับข้อเท็จจริงดังกล่าวไม่มีปฏิกิริยาใดๆจากรัฐสภาไทยหมายถึงฝ่ายค้านนิ่งเฉยคือการยอมรับเข้าไปด้วยดังนั้นเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวก็ต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจและเมื่อมีการอภิปรายแล้วฝ่ายค้านทั้งหลายต้องโหวตไม่ไว้วางใจนายอนุทินในเรื่องนี้ด้วยเพราะถ้าหากโหวตไว้วางใจหรือแม้แต่งดออกเสียงก็เท่ากับว่าสภาไทยให้การรับรองคำประกาศของนายกอนุทินว่ามีคนไทยไปรุกดินแดนของกัมพูชาเขานี่จึงเป็นหมากล็อกอีกชั้นหนึ่งหมากล็อกชั้นต่อไป ก็คือในสนามเลือกตั้งหากนายอนุทินเสนอตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแล้วเกิดพรรคการเมืองดังกล่าว ได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งหรือมีคะแนนเสียงเป็นข้างมากก็เท่ากับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยยอมรับสนับสนุนการทำหน้าที่นายกของนายอนุทินในช่วงที่ผ่านมาซึ่งหมายรวมถึงการยอมรับว่ารุกดินแดนของประเทศเพื่อนบ้านเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่จินตนาการแต่จำเป็นอย่างยิ่งที่คนไทยโดยเฉพาะสมาชิกพรรคฝ่ายค้านจะต้องทำหน้าที่เพื่อสร้างหลักประกันป้องกันความสูญเสียในอนาคตอย่าต้องให้ลูกหลานหันกลับมาถามว่าเราปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เลยเถิดมาอย่างไรโดยไม่มีการทักท้วงโดยฝ่ายค้านไม่ทำการใดๆบางคนอาจจะอ้างว่าท่านนายกยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดเรื่องการสื่อสารและขออภัยไปแล้ว นั่นคือการพูดกับคนไทยนะครับแต่อีกประเทศหนึ่งเขาเอาด้วยหรือเปล่า เขารับคำขออภัยนี้หรือไม่เขาแสดงท่าทีการขานรับมาอย่างไงไม่มีนะครับถ้าจะมีใครอ้างว่าการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจอาจส่งผลกระทบ ให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปไม่ถึงฝั่ง ผมว่าคนละเรื่องนะครับคือความเชื่อส่วนตัวผมซึ่งผมพูดมาตลอด ว่าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะไม่สำเร็จหรอกเพราะฝั่งโน้น เขาไม่แก้แต่ถ้าหากจะแก้กันจริงๆตั้งแต่วันนี้จนถึงจะเปิดสมัยประชุมหน้า ยังมีเวลาเดือนกว่าๆเปิดประชุมรัฐสภาวิสามัญทำเสียให้เสร็จก็ได้ไม่มีใครขวางละครับดังนั้นการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้จึงไม่ใช่การล้างแค้นทางการเมืองอย่างที่คุณอนุทินพูดถึงถ้าหากจะดูตัวแบบของการพยายามล้างแค้นทางการเมืองโดยการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ย้อนไปดูเมื่อคราวที่พรรคภูมิใจไทยมาเป็นฝ่ายค้านใหม่ๆนั่นแหละครับจำได้ว่าในสัปดาห์แรกเป็นฝ่ายค้านปุ๊บประกาศจะยื่นไม่ไว้วางใจปั๊บแต่ดีที่คะแนนเสียงของพรรคภูมิใจไทยเองไม่พอที่จะยื่นอภิปรายได้พรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านใหญ่เขาไม่เอาด้วยจึงไม่มีการยื่นอภิปรายแต่สำหรับวันนี้นาทีนี้พรรคเพื่อไทยก็ดีพรรคประชาชนก็ตามทั้งสองพรรคมีเสียงเพียงพอที่จะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจสำหรับพรรคอื่นผมไม่ทราบนะครับแต่ผมในฐานะที่ช่วยหาเสียงพรรคเพื่อไทยอยู่ เรียกร้องและยืนยันว่าท่านต้องอภิปรายเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทย อีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็คงหลีกไม่พ้นแล้วครับว่า จะต้องเป็นประเด็นสำคัญในการยื่นอภิปรายด้วยก็คือการจัดการปัญหาสแกมเมอร์จนถึงวันนี้ ยังมีการตั้งคำถามเรื่องท่าทีเรื่องความจริงจังฉับไวรวดเร็วของรัฐบาลในการเข้าไปคลี่คลายปัญหาหลายประเทศที่เขาอยู่ห่างจากกัมพูชามากกว่าประเทศไทยเขา action แซงหน้าไปหมดแล้วเหลือแต่รัฐบาลซึ่งนายกต้องตอบคำถามทุกวันต้องยืนยันทุกรอบที่ให้สัมภาษณ์แต่ในทางรูปธรรมประชาชนกลับจับต้องอะไรไม่ได้นี่เป็นรัฐบาลชุดเดียวในโลก ที่มีวิธีการแก้ปัญหาสแกมเมอร์แตกต่างกับประเทศอื่นๆเขารัฐบาลเศรษฐารัฐบาลแพทองธารใช้การตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตร่วมมือกับประเทศอื่นๆรุกเข้าไปในดินแดนของประเทศเพื่อนบ้านเพื่อจัดการปัญหาแบบถึงลูกถึงคนรัฐบาลสหรัฐอเมริการัฐบาลจีนรัฐบาลเกาหลีใต้มีการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ของบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องในเครือข่ายนี้แต่รัฐบาลคุณอนุทินประกาศจัดการปัญหาสแกมเมอร์โดยการเซ็นเช็คเปล่าหมายความว่านั่งเฉยๆดูหน่วยงานราชการทำกันไปภายใต้คำสั่งว่าทำให้สำเร็จก็แล้วกันไอ้แบบนี้จะเอาความเชื่อมั่นความไว้วางใจที่ไหนมาให้ประชาชนปัญหาระดับโลกอย่างสแกมเมอร์รัฐบาลต้องถือธงนำแล้วให้ทุกส่วนราชการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินแถวตรงตามผู้นำไปแก้ปัญหาท่านเล่นกันแบบนี้จะให้ประชาชนไปพึ่งใครฮะอยู่ๆพรรคสีส้มก็เซ็นเช็คเปล่าให้พรรคสีน้ำเงินมาตั้งรัฐบาลแล้วพรรคสีน้ำเงินก็เซ็นเช็คเปล่า ให้หน่วยราชการไปแก้ปัญหาสแกมเมอร์เป็นการปัดความรับผิดชอบแล้วก็ทิ้งปัญหาไว้กับประชาชนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการไปลงนาม MOU แร่ rare earth กับสหรัฐอเมริกาโดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไม่มีใครได้รับรู้ประชาชนเพิ่งมาทราบแล้วก็ไม่ได้ทราบจากรัฐบาลไทยทราบจากทางการของอเมริกาด้วยซ้ำมีการอธิบายว่าก่อนจะไปลงนามเรื่องนี้ผ่านความเห็นชอบของครม.แต่ตั้งแต่วันนั้นจนปัจจุบันยังไม่ปรากฏมติครม.ในเรื่องดังกล่าวว่าพิจารณากันยังไงเห็นชอบกันแบบไหนแร่ rare earth เนี่ยทั่วโลกรู้นะครับว่าเป็นแร่หายากแต่ตอนนี้มติครม.เกี่ยวกับเรื่องนั้นหายากกว่าตัวแร่อีกเพราะหายังไงก็ยังหาไม่เจอนี่ก็คือความไม่ชอบมาพากลการเจตนาปกปิดประชาชนยิ่งทำให้เกิดการไม่ไว้วางใจยอมรับว่ารุกล้ำดินแดนกัมพูชาไม่จริงจังแก้ปัญหาสแกมเมอร์ปกปิดหลบเลี่ยงข้อเท็จจริงเรื่องการเซ็น MOU แร่ rare earth แค่3เรื่องนี้ก็เกินพอที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วครับได้ยินนายกอนุทินบอกว่าถ้ามีการยื่นอภิปรายอาจจะมีการยุบสภาไม่ยอมให้ด่าฟรีนั่นแน่ไอ้แบบนี้หมายความว่ามาเป็นรัฐบาลกะกินฟรีไม่ยอมให้เช็คบิลไม่ได้แล้วครับผมเก่งข้อสอบอภิปรายขนาดนี้ท่านนายกควรปักหลักสู้นะครับไม่ใช่เตรียมขนของหนีนายกอนุทินอาจจะลืมรูดซิปกางเกงตัวเองได้ฮะแต่อย่าเตรียมรูดซิปปากฝ่ายค้านไม่ได้หรอกครับ นอกจากเรื่องใหม่ๆแล้วเรื่องเก่าอย่างเขากระโดงโดยเฉพาะหัวสวก็รออยู่ในคิวคดีเขากระโดงฟ้องกันยันยานนานๆไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ส่วนหัวสวเวลานี้ไม่เห็นสัญญาณการขยับตัวไม่มีการแถลงความคืบหน้าจาก DSI เดือนกว่าๆแล้วถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลถ้าหากกระบวนการดำเนินคดีหัวสวยังคงเดินหน้าอย่างจริงจังผมว่าเราคงไม่เห็นบรรยากาศวุฒิสภามีมติแปลกๆไม่แคร์สายตาประชาชนแบบวันนี้ตั้งองค์กรอิสระก็ยังคงเดินหน้าแต่งตั้งไม่ฟังเสียงทัดทานล่าสุดการลงมติสอบจริยธรรมสวนันทนานี่ก็เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วประเทศตลอดเวลา 20 ปีของความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศไทยมีคนกล่าวหาฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองว่าขายชาติหลายเหตุการณ์เหลือเกินนะครับทักษิณขายชาติสมัครขายชาติยิ่งลักษณ์ขายชาติเศรษฐาแพทองธารล้วนแล้วแต่เคยถูกวาทกรรมขายชาติตามเล่นงานทั้งสิ้นทุกคนที่ถูกกล่าวหาว่าขายชาติไม่มีใครยอมรับทุกคนต่อสู้ด้วยหลักฐานด้วยข้อเท็จจริงภายหลังเหตุการณ์ก็คลี่คลายว่าไม่มีพฤติการดังกล่าวคนกล่าวหาเขาว่าขายชาติ ก็ลอยตัว ไม่ถูกดำเนินการไม่ถูกตรวจสอบจริยธรรมใดๆแต่มายุคนี้สวนันทนาเรียกสวอีกคนหนึ่งว่าคนขายหมูเจ้าตัวยอมรับด้วยว่าจริงนะครับแล้วบอกว่านี่เป็นความภาคภูมิใจในวิชาชีพปรากฏว่าสวนันทนาถูกสอบจริยธรรมบ้านเมืองมันมาถึงจุดนี้แล้วครับแล้วถ้าฝ่ายค้านยังไม่ทำหน้าที่ยังไม่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจระวังดีๆนะครับเผลอๆประชาชนจะผ่านไม่ไว้ใจฝ่ายค้านเอาไปด้วยผมไม่มีความแค้นเคืองใดๆกับรัฐบาลหรือตัวท่านนายกเป็นการส่วนบุคคลนะครับเพียงแต่คนก็ถามกันมาเยอะว่ามองเกมอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างไรก็เลยสนทนาเล่าสู่กันฟัง